ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ Twenty-eight Weeks Later มหันตภัยเชื้อนรกถล่มเมือง เรื่องราวการเอาชีวิตรอดทั้งหมดของหนังเริ่มต้นที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ในตอนกลางคืนเราจะมาอยู่กับกลุ่มชายหญิงในชุดสีดำ สามสี่ คนที่ตอนนี้พวกเขากำลังบุกเข้าไปในห้องวิจัยของมหาวิทยาลัยภายในห้องวิจัยนี้มีลิงหลายสิบตัวโดนจับขังเอาไว้ในตู้กระจกพวกชุดดำพอเห็นลิงที่น่าสงสารพวกเขาก็รีบถ่ายรูปเก็บเอาไว้เพื่อใช้เป็นหลักฐานว่ามหาลัยของประเทศกำลังทำอะไรกันอยู่เพราะมันเห็นได้ชัดเจนว่านี่คือการรังแกสัตว์ที่ไม่มีทางสู้แต่ว่ายังไม่ทันเก็บหลักฐานได้เสร็จจู่ๆก็มีด็อกเตอร์ของมหาลัยเข้ามาเห็นพอดีด็อกเตอร์พอเห็นก็รีบวิ่งไปหยิบโทรศัพท์โทรแจ้งรปภแต่พวกชุดดำก็เข้ามากระชากโทรศัพท์ไปได้ซะก่อนด็อกเตอร์หลังจากโดนจับได้เขาก็พยายามพูดอธิบายว่าพวกนายอย่าไปยุ่งกับลิงพวกนี้ลิงที่โดนขังอยู่มันติดเชื้อโรคเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นเชื้ออะไรและยังไม่มียารักษาด้วยแต่พวกชุดดำก็ไม่เชื่อพวกเขาคิดว่าด็อกเตอร์ก็แค่จับสัตว์มาทรมานพวกชุดดำก็เลยช่วยกันปล่อยลิงพวกนี้ให้เป็นอิสระด็อกเตอร์ที่โดนจับอยู่ก็พยายามขอร้องอ้อนวอนว่าอย่าทำแบบนั้นได้โปรดอย่าทำแบบนั้นเลยแต่จนแล้วจนรอดพวกชุดดำก็ได้เปิดกรงให้ลิงออกมาจนได้แล้วพอเจ้าลิงมันหลุดออกมาลิงมันก็ได้เข้าโจมตีกัดกินทุกอย่างที่ขวางหน้าพวกชุดดำจากผู้ช่วยเหลือก็กลายเป็นผู้ประสบภัยหลายคนในห้องโดนลิงกัดจนทำให้ทุกคนพากันติดเชื้อไวรัสมันเป็นเชื้อไวรัสที่ไม่มีใครสามารถรอดได้แม้แต่คนเดียวแล้วนี่เองก็คือจุดเริ่มต้นของหายนะวันโลกแตกหายนะที่มีคนตายเป็นพันล้านชีวิตต้องมาตายเพียงเพราะว่าลิงแค่ตัวเดียว กาลเวลาผ่านไปนานแค่ไหนไม่อาจทราบได้เราจะมาอยู่กับจิมชายวัยทำงานที่กำลังนอนอยู่ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลจิมฟื้นขึ้นมาจากอาการโคม่าที่เขาหลับไปหลายวันจิมพยายามตั้งสติมองไปรอบๆเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ในโรงพยาบาลตอนนี้ก็ไม่มีใครเลยสักคนแล้วยิ่งออกไปด้านนอกห้อง ไอ ซี ยู จิมก็หาใครไม่เจอเลยมีแต่ข้าวของที่กระจัดกระจายไปทั่วราวกับว่าที่นี่โดนพายุถล่มพัดแล้วด้วยความหิวจิมก็เลยหยิบน้ำอัดลมที่วางอยู่บนพื้นขึ้นมากินประทังชีวิตร่างกายที่ซูบผอมของจิมทำให้เขาไม่ค่อยมีแรงจะทำอะไรได้จิมเดินต่อไปเรื่อยๆจนออกมายืนอยู่กลางสะพานจิมหันมองรอบตัวไม่เจอสิ่งมีชีวิตอะไรเลยสักอย่างมีเพียงเขาคนเดียวที่เดินอยู่ท่ามกลางความเงียบไม่ว่าจิมจะเดินไปที่ไหนที่นั่นก็ไม่มีคนอยู่จิมรู้สึกเหมือนตกอยู่ในความฝันจนในที่สุดเมื่อจิมเดินไปยังวงเวียนแห่งหนึ่งวงเวียนใหญ่ที่มีแผ่นกระดาษติดเอาไว้เยอะมากจิมก็เลยได้เห็นข้อความมากมายที่เขียนไว้บนกระดาษเขียนถึงคนที่เสียชีวิตจากโรคระบาดข้อความพวกนี้มันเหมือนกับเป็นการไว้อาลัยให้กับคนที่ตายเพียงแต่ว่าจิมเขาก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าตกลงแล้วมันเกิดโรคระบาดอะไรกันแน่แล้วที่สำคัญคนทั้งเมืองหายไปไหนกันหมด ฉากต่อมาตัดมายังที่โบสถ์จิมก็ได้เห็นแล้วว่าผู้คนหายไปไหนกันท่ามกลางโบสถ์อันแสนยิ่งใหญ่ศพของคนมากมายนอนตายเต็มไปหมดเขาไม่สามารถนับจำนวนได้จิมพอเห็นก็พยายามตะโกนถามออกไปว่ายังมีคนอยู่หรือเปล่าปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งลุกขึ้นมาหันมองที่จิมแต่แทนที่ชายคนนี้จะพูดเขากลับส่งเสียงร้องคำรามอย่างกับสัตว์แล้วพอจิมหันไปมองอีกด้านบาทหลวงที่เดินแยกเขี้ยวคำรามมาเขาก็เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆจิมพอเห็นก็พยายามบอกให้หลวงพ่อหยุดแต่ว่าหลวงพ่อที่ตายไปแล้วเขาก็เดินเข้ามาใส่จิมโดยไม่สนคำเตือนจิมก็เลยฟาดหลวงพ่อจนร่วงแล้วจากนั้นเขาก็รีบวิ่งหนีออกมาเพราะขืนอยู่ต่อไปมีหวังตายแน่ๆตอนนี้ไม่ใช่แค่หลวงพ่อคนเดียวแต่มันยังมีผู้ติดเชื้ออีกหลายคนวิ่งตามมาด้วยจิมวิ่งหนีไปจนได้ไปเจอกับผู้รอดชีวิตสองคนที่พวกเขาช่วยกันปาระเบิดไฟใส่ผู้ติดเชื้อแล้วจากนั้นพวกเขาก็ช่วยพาตัวของจิมไปหลบในอาคารหลังหนึ่งหลังจากรอดตายมาได้ผู้รอดชีวิตที่สวมหน้ากากก็ได้แสดงตัวออกมาทั้งสองคนมีชื่อว่ามาร์กกับเซรีนาจิมที่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็พยายามอธิบายว่าผมเพิ่งตื่นมาจากห้อง ไอ ซี ยู ตื่นขึ้นมาผมก็ไม่เจอใครแล้วเจอล่าสุดก็พวกคนที่จะเข้ามากัดผมเมื่อกี้นี่แหละเซรีนาพอได้ฟังก็เลยเล่าว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นในชุมชนแห่งหนึ่งมันเกิดเชื้อไวรัสระบาดจนลามไปทั่วเชื้อไวรัสตัวนี้มันอยู่ในเลือดหากกินเลือดของคนติดเชื้อเข้าไปแล้วล่ะก็ตัวของเราก็จะกลายเป็นแบบนั้นด้วยแล้วด้วยเหตุนี้เองภายในเวลาไม่กี่วันโลกของเรานั้นก็พังพินาศรัฐบาลไม่เหลือซากไม่มีตำรวจไม่มีโรงพยาบาลวิทยุหรือกองทัพก็ไม่มีจิมที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้เขาก็เลยถามว่าแล้วเราจะเอายังไงกันต่อมาร์คพอโดนถามก็บอกว่าฉันไม่รู้เหมือนกันเราก็คงอยู่ไปวันๆนี่แหละแล้วก็คงรอให้วันไหนสักวันที่เราจะต้องตายจิมที่ยังไม่อยากตายเขาก็ไม่ขออยู่ที่นี่ปล่อยฉันออกไปฉันไม่อยากตายแต่ว่าเซรีน่าก็บอกว่าออกไปไม่ได้ออกไปตอนนี้แกโดนพวกมันฆ่าแน่รอให้ทุกอย่างเงียบก่อนแล้วค่อยหนีออกไปพวกมันไล่ล่าคนจากเสียงหูของพวกมันดีมากหากส่งเสียงดังพวกมันจะแห่กันเข้ามาหาเราจิมที่ทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องยอมอยู่ที่นี่ไปก่อนเพื่อรอให้ถึงตอนเช้า เช้าวันต่อมาจิมกับเพื่อนใหม่อีกสองคนก็ได้พากันเดินไปตามถนนที่ไร้ผู้คนแล้วพอเดินผ่านไปยังบ้านเก่าของจิมจิมก็รีบเข้าไปดูพ่อกับแม่ว่าทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างปรากฏว่าพวกท่านก็ยังอยู่กลิ่นเหม็นโชยไปทั่วชั้นสองของตัวบ้านแล้วตอนนี้พ่อกับแม่ของจิมนอนอยู่บนเตียงทั้งสองคนยอมตายเพื่อไม่ให้ตัวเองกลายร่างแล้วพอหยิบรูปถ่ายของตัวเองสมัยเด็กขึ้นมาดูปรากฏว่าพ่อกับแม่ก็ได้เขียนข้อความทิ้งเอาไว้ข้อความที่พ่อกับแม่คิดว่าจิมตายไปแล้ว ทั้งสองคนก็เลยไม่มีเหตุผลต้องอยู่ต่อพอลงมาที่ด้านล่างมาร์กก็ได้เล่าถึงความโหดร้ายของเชื้อไวรัสมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนติดเชื้อแต่พอพวกเราไม่มีกฎหมายพวกชั่วๆก็ออกมาสร้างความวุ่นวายไปทั่วทั้งประเทศจนทำให้คนในครอบครัวของมาร์คตายกันหมด หลายชั่วโมงต่อมาหลังจากทุกคนเข้านอนกันหมดแล้วจิมก็ได้ลุกขึ้นมาเปิดวิดีโอเก่าของพ่อกับแม่ที่แม่ของจิมเคยถ่ายเอาไว้แต่ทว่าสิ่งที่จิมไม่ทันระวังตัวเลยนั่นก็คือเสียงจากทีวีถึงแม้ว่าจิมจะเปิดเสียงไม่ดังแต่เพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืนพวกคนติดเชื้อสองตัวที่ได้ยินเสียงทีวีพวกมันก็วิ่งพังกระจกเข้ามาโจมตีใส่จิมกับคนที่นอนอยู่จิมที่กำลังจะโดนกัดเขาก็พยายามต้านมันเอาไว้ไม่นานนักเซรีน่าก็ลุกขึ้นมาช่วยฆ่าซอมบี้ตัวนี้ก่อนที่จิมจะโดนกัดแต่ทว่าด้านของมาร์คเขาก็ไม่รอดตัวของมาร์คมีรอยแผลที่แขนและเขากำลังติดเชื้อเซรีน่าพอเห็นเธอก็ไม่มีความลังเลเธอช่วยจัดการมาร์คส่งเขาไปที่ชอบที่ชอบก่อนที่เขาจะกลายร่างแล้วมากินเธอไปอีกคนกลายเป็นว่าตอนนี้เซรีน่าเธอก็เสียเพื่อนไปอีกคนเข้าจนได้ส่วนด้านจิมที่ยืนดูเซรีน่าเขาก็ได้แต่ยืนอึ้งที่ผู้หญิงแบบเธอกล้าทำถึงขนาดนี้เลยหลายชั่วโมงต่อมาหลังจากออกเดินทางกันต่อเซรีน่ากับจิมก็เดินมาเจอกับคอนโดแห่งหนึ่งที่มีไฟเปิดทิ้งเอาไว้ดูแล้วมีความเป็นไปได้ว่าห้องนั้นอาจจะมีผู้รอดชีวิตอยู่ด้วยเซรีน่าก็เลยตั้งเป้าหมายใหม่ว่าเราจะไปที่นั่นพอทั้งสองคนเข้าไปในตึกอาคารแห่งนี้ก็มีข้าวของมากมายวางปิดทางขึ้นบันไดเอาไว้ทำให้ทั้งสองคนเดินได้ลำบากมากแล้วพอเดินขึ้นไปจนเกือบจะถึงชั้นที่เปิดไฟทิ้งเอาไว้จู่ๆก็มีผู้ติดเชื้อวิ่งเข้ามาใส่ทั้งสองคนจิมกับเซรีน่าพอโดนไล่ทั้งคู่ก็พยายามจะหนีแต่เหมือนว่าการจะหนีในที่แคบๆแบบนี้มันก็ทำได้ยากมากไม่นานนักก็มีชายรูปร่างใหญ่โตคนหนึ่งสวมชุดป้องกันเต็มสูบชายคนนี้วิ่งเข้ามาสู้กับพวกซอมบี้ทำให้เซรีน่ากับจิมรอดตายมาได้ทั้งสองคนเข้าไปในห้องที่มีไฟเปิดทิ้งเอาไว้โดยมีเด็กสาวคนหนึ่งอยู่ในห้องทีแรกเด็กสาวคนนี้ก็ไม่กล้าเปิดประตูแต่ไม่นานพอพ่อของเธอที่ชื่อว่าแฟรงก์กลับมาแม่สาวน้อยฮันน่าก็ยอมเปิดประตูให้ทั้งคู่เข้ามาในบ้านหลังจากทุกคนเข้ามากันหมดแล้วทั้งสี่คนก็ได้แนะนำตัวแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันจากนั้นแฟรงก์ก็ได้ทำกับข้าวง่ายๆให้ทั้งสองคนกินหลายชั่วโมงต่อมาก่อนที่ทุกคนจะเข้านอนจิมก็ได้แวะไปในห้องน้ำเพื่อโกนหนวดโกนเคราสักหน่อยพอออกมาเจอกับเซรีน่าเซรีน่าเธอก็เลยชมจิมว่าตัดผมแบบนี้ดูดีขึ้นเยอะมาก เช้าวันต่อมาตัวของแฟรงก์ก็ได้พาจิมขึ้นไปดูถังที่เขาวางไว้บนดาดฟ้าแฟรงค์ทำแบบนี้เพื่อหวังว่าจะเก็บน้ำฝนได้บ้างแต่ช่วงที่ผ่านมาไม่มีฝนตกลงมาเลยทำให้ตอนนี้เราเริ่มไม่มีน้ำกินแล้วนี่เองก็เป็นเหตุผลที่แฟรงค์อยากไปจากที่นี่พอกลับลงมาที่บ้านแฟรงค์ก็ได้เปิดวิทยุตัวเก่งให้ทุกคนฟังในวิทยุมีชายคนหนึ่งอ้างเอาไว้ว่า ตอนนี้มีผู้รอดชีวิตห้าร้อยคนอยู่กับตัวเองพวกเราอยู่ใน shelter ที่ปลอดภัยเราเป็นกองกำลังทหารคอยปกป้องผู้คนแฟรงค์พอได้รับขึ้นชุดนี้เขาก็เลยอยากพาทุกคนไปที่แมนเชสเตอร์แต่ว่าเซเลน่าก็ไม่เห็นด้วยเพราะการไปที่นั่นมันใช้เวลากี่วันเราก็ไม่รู้ระหว่างทางเราอาจต้องเจอพวกคนติดเชื้อมากมายขืนออกไปไกลขนาดนั้นพวกเรามีหวังไม่รอดแน่แต่แฟรงก์ก็บอกว่าขืนอยู่ที่นี่ต่อเราก็ตายเสบียงของเรากำลังจะหมดสู้เราใช้เสบียงที่เหลือแล้วกัดฟันสู้ไปตายดาบหน้ายังดีสักกว่าคุยไปคุยมาสุดท้ายแล้วเซรีน่าเธอก็ต้องยอมทำตามความคิดของแฟรงค์เพราะว่าสิ่งที่แฟรงค์พูดนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว ฉากต่อมาหลังจากที่ทุกคนออกเดินทางแฟรงค์ที่เป็นคนขับรถพี่เกก็เล่นขับรถชนคันอื่นเพื่อเปิดทางไปเรื่อยๆจนทำให้ทุกคนบนรถตกใจกลัวว่ารถอาจจะพังแต่แฟรงค์ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงแต่พูดไม่ทันขาดคำจู่ๆรถของแฟรงค์ก็ดันขับไปเหยียบใส่อะไรบางอย่างจนทำให้ล้อรถมันเกิดระเบิดฮาน่าที่มีวิชาช่างก็เลยรีบลงไปมุดใต้ท้องรถแล้วถอดเอาล้อสำรองออกมาจังหวะที่กำลังเปลี่ยนล้ออยู่นั้นจู่ๆก็มีฝูงหนูนับล้านวิ่งผ่านทั้งสี่คนไปตามมาด้วยเสียงคำรามกับเสียงฝีเท้าของผู้ติดเชื้อกลายเป็นว่าพวกซอมบี้ที่ได้ยินเสียงล้อรถระเบิดพวกมันก็เลยแห่เข้ามากันแล้วแฟรงก์กับจิมก็เลยช่วยกันยกท้ายรถขึ้นแล้วให้ฮาน่ารีบเปลี่ยนล้อรถให้เสร็จทุกวินาทีที่ผ่านไปพวกซอมบี้ก็เริ่มใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆทุกคนพากันตะโกนบอกให้ฮาน่าเร่งมือเร็วเข้าฮาน่าเธอก็รีบทำสุดฝีมือจนเธอสามารถเปลี่ยนล้อได้สำเร็จจากนั้นทั้งสี่คนก็พากันเข้าไปในรถพร้อมกับสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วรีบเหยียบคันเร่งออกไปทันทีเรียกได้ว่าเล่นเอาทุกคนเกือบหัวใจวายตายหลายชั่วโมงต่อมาหลังจากรอดตายมาได้แฟรงก์ก็ได้จอดแวะที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเพื่อที่พวกเขาจะลงไปหาของกินกันเพิ่มซึ่งนับว่าโชคดีมากที่ห้างแห่งนี้มีของกินอยู่ครบไม่มีอะไรหายไปเลยสักอย่างทั้งสี่คนพอเห็นก็รีบกวาดข้าวของใส่รถเข็นให้ได้มากที่สุดเอาจริงแอดมินมองว่าถ้าอยู่ที่นี่พวกเขาก็คงไม่อดตายกันง่ายๆเพราะเหมือนห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ไม่เคยมีใครเข้ามาเลยสักคนแล้วที่สำคัญพวกอาหารสดอย่างเช่นผลไม้ของพวกนี้ยังไม่เสียเลยด้วยซ้ำซึ่งนั่นทำให้เราสามารถตีความได้ว่าเหตุการณ์เชื้อไวรัสซอมบี้ระบาดมันคงเพิ่งเกิดได้แค่ไม่กี่วันเท่านั้นหลังจากได้ของที่ต้องการจนครบแฟรงก์ก็ได้พาทุกคนออกเดินทางกันต่อตลอดเส้นทางที่เหลือมันอยู่นอกเมืองแล้วทำให้ไม่มีพวกซอมบี้เข้ามาก่อกวนแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการเดินทางไกลนั่นก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงทำให้แฟรงก์ต้องจอดแวะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเพื่อหาน้ำมันมาเติมรถยนต์หลังจากทุกคนแยกย้ายกันออกไปหาถังน้ำมันเจ้าจิมก็ได้เข้าไปเจอผู้ติดเชื้อที่วิ่งเข้ามาจะฆ่าจิมให้ได้ทำให้จิมต้องลงมือฆ่าซอมบี้เป็นครั้งแรกด้วยมือของเขาเองหลังจากได้ข้าวของที่ต้องการมาแล้วฮาน่าที่ขับรถเก่งมากๆเธอก็เล่นโชว์ drift ไปหนึ่งทีแฟรงค์พอเห็นลูกสาวสนุกเขาก็ดีใจเพราะที่ฮาน่าขับรถเก่งแบบนี้ก็เป็นเพราะแฟรงค์สอนนี่แหละ ฉากต่อมาตัดมาที่ในป่ากลางภูเขาแฟรงก์ก็ได้เลือกที่นี่เป็นจุดพักรถเพราะดูแล้วมันไม่น่าจะมีซอมบี้บรรยากาศรอบๆทุ่งหญ้าก็ดูดีมากๆที่นี่มีอากาศสดชื่นมากๆมีแม้กระทั่งพวกม้าที่ชาวไร่ปล่อยทิ้งเอาไว้นับเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่เหมาะแก่การตั้งแคมป์มากๆแต่แฟรงก์กับทุกคนก็ยังต้องการออกเดินทางกันต่อ เช้าวันต่อมาในที่สุดทั้งสี่คนก็เดินทางมาถึงยังเมืองแมนเชสเตอร์แต่ยังไม่ทันได้เข้าไปในเมืองถนนที่นี่มันก็เหมือนกับนรกไม่ต่างอะไรกับเมืองใหญ่ๆแล้วพอขับรถไปยังตำแหน่งที่ได้มาจากวิทยุปรากฏว่าค่ายพักแห่งนี้ก็ไม่มีใครอยู่เลยสักคนแฟรงค์พอหาคนไม่เจอเขาก็เสียใจมากแฟรงค์ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อเขาเดินโวยวายไปรอบๆพยายามทำใจให้เย็นทำใจยอมรับให้ได้ว่าทุกอย่างมันจบแล้วระหว่างที่กำลังก้มๆเงยๆแฟรงค์ก็หันไปเห็นอีกาตัวหนึ่งที่มันกำลังกินเนื้อคนตายแฟรงค์พอเดินเข้าไปใกล้ก็เลยทำให้อีกามันบินลงมาจิกใส่หน้าของแฟรงค์จนเป็นแผลแฟรงค์พอโดนอีกาจิกเข้าที่ใบหน้าเขาก็ร้องโวยวายพอทุกคนวิ่งมาดูปรากฏว่าแฟรงค์ก็กำลังจะกลายร่างฮาน่าพอเห็นก็พยายามจะเข้าไปช่วยแต่จิมกับเซรีน่าก็กันเอาไว้จากนั้นเซรีน่าก็ตะโกนบอกจิมให้เขาลงมือฆ่าแฟรงค์เดี๋ยวนี้อย่าปล่อยให้เขากลายเป็นซอมบี้แต่ว่าจิมก็ไม่กล้าทำเอาแต่ยืนนิ่งเสี้ยววินาทีแห่งความสับสนวุ่นวายจู่ๆก็มีเสียงปืนกลดังไปทั่วทั้งป่าพอหันไปดูปรากฏว่าก็ได้มีทหารติดอาวุธหลายคนพากันเข้ามายิงใส่แฟรงค์ฮาน่าที่ได้เห็นแฟรงค์ตายต่อหน้าต่อตาเธอก็เสียใจมากจากนั้นพวกทหารทั้งเก้าคนก็ได้ช่วยพาทุกคนกลับไปยังค่ายทหารแห่งใหม่ที่มันตั้งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ฉากต่อมาตัดมายังคฤหาสน์หลังใหญ่ที่อยู่กลางป่าจิมกับเพื่อนอีกสองคนก็ถูกพาตัวเข้าไปใน safe zone ที่ตอนนี้มีทหารหลายนายถือปืนป้องกันเอาไว้พันตรีเอลวิสที่เป็นคนดูแลสถานที่เขาก็กล่าวต้อนรับแขกทั้งสามคนด้วยความยินดีแต่ฮาน่าที่ตอนนี้เสียใจเรื่องพ่อเธอก็ไม่สนใจอะไรสักอย่างเพราะคนที่เธอรักมากที่สุดในชีวิตได้จากไปแล้ว ฉากต่อมาหลังจากทุกคนแยกย้ายกันไปอาบน้ำอาบท่าจิมที่มีชีวิตรอดมาได้ถึงตอนนี้เขาก็เลยอยากขอบคุณเซรีน่าเซรีน่าที่ผูกพันกับจิมมานานเธอก็เริ่มแอบมีใจให้กับพ่อหนุ่มคนนี้เข้าให้แล้วจนทั้งสองคนได้เผลอตัวเข้ามาโอบกอดกันด้วยความอบอุ่นแต่ยังไม่ทันได้มีอะไรไปมากกว่านี้แม่สาวเซรีน่าก็ขอตัวออกไปก่อนเพราะเธอยังไม่พร้อมที่จะมีความรัก ฉากต่อมาจิมก็ได้เข้าไปคุยกับพันตรีเฮลวิสพันตรีเล่าให้จิมฟังว่าเดิมทีพวกเรามีเกือบห้าร้อยคนแต่ตอนนี้พวกเขากลายเป็นผู้ติดเชื้อไปหมดแล้วพวกเขาหลบซ่อนอยู่ในซอกมุมต่างๆภายในเมืองทำให้พวกเราต้องย้ายหนีออกมาอยู่ในป่าสถานที่แห่งนี้เราวางระบบป้องกันเอาไว้เรามีเซ็นเซอร์ตรวจจับหากมีใครบุกรุกเข้ามาภายในอาคารเรามีห้องเสบียงที่ใช้เก็บของกินสถานที่ต่อไปที่พันตรีพาจิมมาดูนั้นมันคือห้องด้านนอกสุดที่มีผู้ติดเชื้อโดนล่ามโซ่เอาไว้พันตรีอ้างว่าเราจะใช้พวกมันในการศึกษา หากทำแบบนั้นเราอาจจะสามารถไขความลับของโลกประหลาดนี้ได้จิมที่ได้เห็นสิ่งที่พวกทหารทำอยู่เขาก็ได้แต่ยืนดูอยู่ไกลๆไม่กล้าเข้าไปใกล้ฉากต่อมาพอถึงเวลาอาหารเย็นน้องฮาน่าที่เอาแต่คิดเรื่องของแฟรงค์เธอก็กินอะไรไม่ลงเลยสักอย่างเพราะเธออยากไปฝังศพให้กับพ่อส่วนด้านพันตีก็พยายามขอให้ฮาน่ากินข้าวด้วยเพราะไม่อย่างนั้นเธอเองก็จะไม่มีแรงจังหวะที่กำลังคุยกันอยู่จู่ๆก็มีเสียงกับระเบิดที่วางเอาไว้เกิดทำงานตามด้วยเสียงไซเรนแจ้งเตือนจากพวกซอมบี้พอพวกทหารวิ่งถือปืนออกไปดูทุกคนที่มีปืนก็ช่วยกันยิงจัดการกับซอมบี้แล้วด้วยพลังของยุทโธปกรณ์พวกซอมบี้เหล่านี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยสักนิดหลังจากจัดการกับคนติดเชื้อเสร็จจู่ๆก็มีทหารสองสามคนเข้ามาพูดจาลวนลามใส่เซรีน่าคำพูดคำจาของพวกมันเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันอยากลองชิมว่าแม่สาวคนนี้จะมีรสชาติยังไงจิมที่เป็นผู้ชายเพียงคนเดียวเขาก็พยายามจะปกป้องเซรีน่าจนทำให้ทั้งสองฝ่ายเริ่มมีปากเสียงทะเลาะกันแต่ไม่นานนักพันตีก็ได้เข้ามาไล่ลูกน้องของตัวเองออกไปให้พ้นส่วนด้านเซรีน่าเธอก็เสียใจกลับเข้าไปอยู่ในห้องของตัวเองพอจิมได้อยู่กับพันตีสองคนไอ้เจ้าพันตีคนนี้ก็ได้บอกความจริงกับจิมว่าในสัญญาณวิทยุที่ส่งออกไปนั้นความจริงพวกเราใช้ล่อคนให้มาที่นี่พวกเราต้องการแค่ผู้หญิงเพื่อให้เรามีความสุขอยู่ต่อไปได้พวกเราจะบ้าตายอยู่แล้ววันๆที่มีแต่ผู้ชายฉะนั้นถ้านายไม่อยากมีเรื่องจงอยู่เงียบๆแล้วส่งตัวผู้หญิงสองคนนั่นมาให้กับเราซะจิมพอได้ยินคำพูดของไอแสนเลวคนนี้เขาก็รีบวิ่งเข้าไปพาตัวเซรีน่ากับฮาน่าให้หนีออกไปจากที่นี่แต่ว่ายังไม่ทันจะได้ออกไปไหนจิมก็โดนด้ามปืนฟาดเข้าที่ใบหน้าจนเขาล้มลงจังหวะที่กำลังโดนพวกทหารหลายคนเข้ามารุมกระทืบปรากฏว่าก็ได้มีทหารคนหนึ่งเข้ามาช่วยเอาไว้ทหารดีคนนี้ใช้ปืนชี้ไปที่เพื่อนแล้วสั่งให้ทุกคนถอยไปซะอย่ายุ่งกับพวกเขาปล่อยพวกเขาไปแต่สุดท้ายพี่แกก็ไม่กล้ายิงเพื่อนทำให้จิมกับนายทหารดีโดนจับตัวไปขังไว้ในคุกเพื่อไม่ให้ทั้งสองคนรบกวนกันเล่นสนุกกับพวกสาวๆฉากต่อมาตัดมาที่ห้องขังจิมกับนายทหารดีอีกคนที่ต่อต้านเพื่อนๆเขาก็ถูกพาตัวมาขังเอาไว้เพื่อรอไปประหารจิมได้แต่นั่งคิดว่าทำไมมนุษย์ด้วยกันถึงทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้ได้ลงคอส่วนนายทหารอีกคนก็เอาแต่ด่าทอเพื่อนๆที่พวกมันมัวเมาในกิเลสตัณหาจนทิ้งความเป็นคนเช้าวันต่อมาจิมกับนายทหารดีก็โดนจับตัวลากเข้าไปในป่าทั้งสองคนถูกนำไปฆ่าทิ้งด้านนอกอาคารแล้วพอไปถึงจุดสังหารปรากฏว่าบริเวณนี้ก็มีศพของผู้ชายมากมายกองเป็นภูเขาแสดงว่าที่ผ่านมาพวกทหารกลุ่มนี้ใช้วิทยุหลอกล่อคนให้มาที่นี่เพียงแต่ว่าคนที่มาก็ดันมีแต่พวกผู้ชายทหารเหล่านี้ก็เลยฆ่าผู้ชายทิ้ง เพราะมันต้องการแค่ผู้หญิงเท่านั้นพอถึงเวลาสังหารพวกทหารยามก็มัวแต่เกี่ยงกันว่าใครจะเป็นคนยิงจนทำให้นายทหารดีที่โดนจับก่อนหน้านี้วิ่งหนีออกไปได้ทหารยามคนหนึ่งก็เลยลั่นไกยิงปืนสาดกระสุนไปทั่วทุกทิศทุกทางจนทำให้จิมโดนยิงเข้าที่ท้องจนล้มลงจากนั้นทหารทั้งสองคนก็วิ่งออกไปไล่ฆ่าเพื่อนที่หนีออกไปแต่พอกลับมาจิมก็ได้หายตัวไปแล้วเพราะความจริงแล้วจิมไม่ได้โดนยิงเขาแค่แกล้งทำเป็นลมจิมที่ตอนนี้สะบักสะบอมไปทั่วทั้งตัวเขาก็ได้เงยหน้าขึ้นไปเห็นเครื่องบินไอพ่นลำหนึ่งที่มันกำลังบินอยู่บนฟ้าจิมพอเห็นเขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่ากองทัพทหารจริงๆยังมีอยู่ทำให้ตอนนี้จิมมีความหวังอีกครั้งที่จะมีชีวิตรอดขณะเดียวกันที่ในอาคารพวกทหารก็ได้พาตัวฮันน่ากับเซรีน่ามาอาบน้ำอาบท่าเพราะคืนนี้ปาร์ตี้ที่ผู้ชายโสดกำลังรอขย่ำแม่กวางน้อยมันกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆกลับมาที่ด้านของจิมหลังจากรอดตายมาได้แล้วจิมก็ได้วนกลับมาที่ค่ายทหารเพื่อช่วยเพื่อนๆจิมเริ่มจากการทำลายตัวเซ็นเซอร์รอบสนามทำให้เกิดเสียงสัญญาณเตือนดังไปทั่วพวกทหารพอได้ยินเสียงก็เลยพากันออกไปถือปืนไล่ล่าหนูที่แอบเข้ามาแต่ด้วยฝนที่ตกลงมาอย่างหนักก็เลยทำให้พวกมันมองอะไรไม่ค่อยเห็นจิมก็เลยใช้โอกาสนี้ดักเก็บทหารฆ่าทิ้งไปหนึ่งคนเท่ากับว่าตอนนี้จิมมีปืนแล้วหนึ่งกระบอกพอท้องฟ้าเริ่มมืดพวกทหารก็ยังหาตัวจิมไม่เจอพวกมันเจอแค่ศพที่จิมทิ้งเอาไว้ในรถยนต์รถที่ตอนนี้โดนตัดสายไฟทิ้งไปหมดแล้วจากนั้นจิมก็ได้เข้าไปที่กรงขังซอมบี้จิมใช้ปืนยิงโซ่ให้ขาดเพื่อปล่อยซอมบี้ตัวนี้ออกมา ฉากต่อมาตัดไปยังที่ฝั่งของเซรีน่ากับฮาน่าระหว่างโดนคุมตัวอยู่กับทหารสองคนจู่ๆก็มีเสียงร้องคำรามดังมาจากด้านนอกพอนายทหารสองคนวิ่งออกไปดูปรากฏว่าไอ้ซอมบี้ที่ขังเอาไว้มันก็หลุดออกมาไล่กัดทุกคนแล้วทหารสองคนพอโดนกัดพวกมันก็พยายามหนีเข้ามาในห้องเซรีน่ากับฮาน่าก็เลยพากันวิ่งหนีออกมาพวกทหารที่มีกันแค่ไม่กี่คนพอต้องรับมือกับซอมบี้พวกเขาก็ไม่สามารถต้านทานซอมบี้ตัวนี้ได้ส่วนตัวของจิมเขาก็คอยมองอยู่ด้านนอกหน้าต่างเพื่อหาตัวฮาน่ากับเซรีน่าให้เจอแล้วพอเข้ามาด้านในอาคารจิมก็ช่วยฆ่าทหารทิ้งไปอีกคนก่อนจะพาตัวไปซ่อนอยู่ห้องใต้หลังคาเพราะขืนวิ่งไปมั่วๆจิมเองก็อาจจะโดนซอมบี้ฆ่าตายไปด้วยขณะเดียวกันด้านพันตรีเฮลวิสพอเขาเห็นลูกน้องเริ่มตายไปทีละคนพันตรีก็รู้สึกโกรธแค้นจิมเป็นอย่างมากมาดูที่ฝั่งของฮาน่าตอนนี้เธอก็วิ่งแยกออกไปคนละทางกับเซรีน่าเพราะเธออยากกลับไปเอารูปถ่ายของครอบครัวพอวิ่งไปถึงห้องน้ำฮาน่าก็ดีใจมากที่รูปถ่ายมันยังอยู่แต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงคำรามของซอมบี้กำลังวิ่งเข้ามาใกล้เพราะตอนนี้มันไม่ใช่มีแค่ซอมบี้ที่จิมปล่อยมาเท่านั้นแต่คนที่โดนกัดก็กลายร่างเพิ่มไปด้วยฮาน่าเธอก็เลยไปแอบอยู่หลังบานกระจกเกาะแขนเกงเอาไว้ไม่ให้ตัวเองไหลลงมา โชคดีที่จมูกของซอมบี้ไม่ได้ดีเหมือนกับหูของมันทำให้ซอมบี้ตัวนี้หาตัวฮาน่าไม่เจอตัดมาที่ฝั่งของจิมหลังจากขึ้นไปแอบบนห้องใต้หลังคาจิมก็ได้เจอกับเซเดน่าที่โดนทหารหนึ่งคนล็อกตัวเอาไว้จิมที่ทนไม่ไหวแล้วก็เลยกระโดดลงไปจากฝ้าเขาเข้าไปใส่เดี่ยวกับทหารที่มีปืนโชคดีที่เสียงฝุ่นกลบเสียงฝีเท้าของจิมทำให้นายทหารคนนี้ไม่ทันระวังตัวหลังจากช่วยเซรีน่ามาได้แล้วจิมก็ดีใจมากเพราะเขาเป็นห่วงเซรีน่ายิ่งกว่าชีวิตของตัวเองเซรีน่าที่ตกหลุมรักพ่อหนุ่มเทพบุตรขี่ม้าสีทองเธอก็ดีใจดึงจิมเข้ามาจูบเพื่อเป็นการขอบคุณทันใดนั้นเองที่ด้านหลังฮาน่าก็ดันวิ่งเข้ามาฟาดหัวของจิมด้วยแจกันเพราะเธอคิดว่าจิมเป็นพวกทหารชั่วแต่ที่ไหนได้ดันเป็นจิมโชคดีที่จิมไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากจากนั้นทั้งสามคนก็พากันวิ่งออกไปด้านนอกเพื่อใช้รถอีกคันขับหนีไปจากที่นี่แต่พอไปถึงพันตรีเฮลวิทก็ดักรออยู่ก่อนแล้วพันตรีลั่นไกยิงปืนใส่ไหล่ของจิมแต่จังหวะที่ผู้ใหญ่กำลังทะเลาะกันอยู่ฮาน่าก็ได้เปิดประตูเข้าไปนั่งที่เบาะคนขับเธอขับใส่เกียร์ถอยหลังแล้วไปชนใส่ซอมบี้พันตรีที่อยู่เบาะหลังพอไม่มีกระจกกั้นเขาก็เลยโดนซอมบี้ลากเข้าไปกินอย่างทุกข์ทรมานส่วนตัวของฮาน่าที่เป็นเทพเจ้านักซิ่งเธอก็ขับรถมารับตัวจิมกับเซรีน่าพากันหนีออกไปจากนรกขุมนี้ ยี่สิบแปด วันต่อมาผู้รอดชีวิตทั้งสามคนก็ได้พากันเข้ามาอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่มันตั้งอยู่บนที่ราบสูงห่างไกลจากผู้คนสิ่งที่พวกของจิมกำลังช่วยทำกันอยู่นั้นมันก็คือการเย็บผ้าให้ได้มากที่สุดเพื่อใช้เป็นตัวส่งสัญญาณให้กับเครื่องบินที่จิมเคยเห็นเมื่อเดือนก่อนจิมมั่นใจว่าต้องมีสักวันที่เครื่องบินจะบินผ่านมาที่นี่แล้วในวันนี้เองระหว่างที่ฮาน่ากำลังปูผ้าเป็นข้อความเธอก็ได้ยินเสียงเครื่องบินไอพ่นดังมาตามแนวภูเขาฮาน่าดีใจรีบวิ่งไปบอกทุกคนให้ออกมาดูไม่นานนักเครื่องบินของกองทัพก็ได้บินมาเจอกับข้อความสวัสดีของฮาน่าทำให้พวกเขารู้แล้วว่าตรงนี้ยังมีคนอยู่ความพยายามกว่า ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมามันทำให้คนทั้งสามคนมีความหวังอีกครั้งความหวังที่พวกเขาจะได้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อไปมีชีวิตอยู่ต่อไปโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไปเลยแล้วเรื่องราวของ twenty-eight Weeks Later มหันตภัยเชื้อนรกถล่มเมืองก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ